นั่นมันจะสั่งงานไอ้โจรป่านี่
อยู่นี่ไงโจรป่า เฮ้ย เจ้ากูทำไม เจ้ากูทำไม
มันหาเรื่องโจรป่าวะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่องกิจเคทีนะ วันนี้ผมเดินทางกับน้องกุมารสองคนนะพี่
ๆ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปยังฝั่งบนนู้นนะ เหมือนว่าเนี่ยจะมีไอ้หมอผีเนี่ยมันเดินทางไปเหมือนกันนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะได้เจอกับมันหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย ผมเดินเนี่ย ผมเจอจากอีกฝั่งหนึ่งนะ มันอยู่ฝั่งนู้นพี่ๆ เหมือนกับว่ามันเนี่ยกำลังทำอะไรไม่รู้นะ ซึ่งวันเนี้ยเราจะเดินทางไปเนี่ย อาจจะได้พบเจอกับมัน ก็ต้องเตรียมตัวไว้นะ ต้องมีอาวุธไว้เพื่อว่าเผื่อมันเนี่ยจะมาทำพวกเรานะพี่ๆ ยังไงเนี่ย ก่อนจะไปเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราทั้งสองคนกันด้วยนะครับ ไปกันครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ
และอีกนิดเดียวก็ใกล้จะถึง
อะไรนะ
และอีกนิดเดียวใกล้จะถึงแล้ว
กลัวเหรอ อีกนิดเดียวใกล้จะถึงแล้วนะ
ไปนั่งพักกันก่อน
ฮะ
ไปพัก
ใครดูหมอ
เดี๋ยวนั่งพักกันก่อน
ก็เดินทางมาตั้งไกลนะพี่ เป็นไงบ้าง
นะ
แล้วก็
เหนื่อยสุดละ ว่ามันต้องเดินไปอีกไกลเลย
ยังไหวอยู่ปะ
ไกล
ไหวแค่ไหน
ไกลมากเลย
มันมีคนเดินอยู่ตรงนู้นมากูมา เมื่อกี้ได้ยินปะ เสียงเหมือนยังไง
มันคนเดินมา
เหมือนมีคนเดินมาไกลนั่น พุ่มๆนั่นน่ะเหมือนมี หัวคนอยู่นะ ขยับขยับนะ เห็นปะพอเห็นปะ มันเป็นยังไง
เห็นละ
มันเป็นยังไงบอกมานะ
มันทำอะไรกันก็ไม่รู้
เอาเลยเยอะละ
มันอยู่คนเดียวเอง
เห็นเป็นสียังไง
มันเป็นสีขาวกระโปรงสีน้ำเงินอะ
เขาเรียกผ้าถุงเขาไม่เรียกกระโปรง
ก็มันมีตรงนี้ด้วย สีขาวอะ แล้วก็ผมขาว
ไม่ใช่ผมมันมั้งน่าจะเป็นผ้ามันที่เขา น่าจะเป็นผ้ามันเปล่า
ไม่ใช่
ผ้าที่มันชอบใส่ตรงไหล่มันไง
ใช่ ผ้าที่มันใส่ตรงไหล่มัน
เดี๋ยวลองดูกันก่อน เสียงเนี่ย จะหายไปนะตรงนั้นเนี่ยแล้วก็ไม่เจอละ
ตรงนั้นมันไม่เจอแล้วหายตัวไป
เมื่อกี้เหมือนจะเจอนะ
ใช่
อยู่เนี่ยมันก็หายไปนะพี่นะ
อยู่ๆมันก็หายไปได้ไงพี่
คิดว่ามันทำยังไงถึงมันหายไปก็มา
ไม่รู้อะ
มันน่าจะมีวิชานะ
ใช่แหละ
มันมีวิชาอยู่แล้วหรือมันใช้วิชาของมันเนี่ย
ไม่รู้มันใช้วิชาอะไร ยังไม่เคยเจอวิชาของมัน
ร้อน กุมารนั่ง แอบหลังนี่ แอบลงมา เร็ว เงียบ มีคนมา เบาๆ นะ กุมาร แอบตรงนู้น ไป ตรงนี้ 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 ตรงนั้นน่ะ หลังต้นไม้นั่นน่ะ เบาๆ เบาๆ นะ ไขขี้มอนหน่อยนะ ไขขี้
มาแล้ว มันพูดอะไรไม่รู้ หน้าใครวะ
แอบไว้นะ อย่าโผล่ออกมา
มันแอบมองใครไม่รู้
คิดว่ามันเป็นใคร ชิบเบา คิดว่ามันเป็นใครกุมาร กุมาร คิดว่ามันเป็นใคร คิดว่ามันเป็นใคร
มันก็คิดว่ามันเป็นโจรป่าแล้ว
โจรป่าใช่ไหม คิดเหมือนพี่นั่นแหละ มันพูดว่าอะไรวะ
ไม่รู้
ลองฟังดู ใครจะกี่อยู่ เหมือนว่ามันเนี่ยจะมาคนเดียวนะ
มันทำอะไรกับใครวะ มันหาใครวะ มันเดินแล้ว มันเดินแล้ว
มันเดินไปนู่นละ
มันยังเห็นอยู่
มันเนี่ยจะเดินไปแถวตรงนั้นนะพี่ๆ
มันกำลังทำอะไรอยู่วะ
มันเดินไปไหนแล้วกุมาร
น่าจะเดิน ไปตรงนี้ ไอ้อยู่ที่เดิมอะ
ไหน ไหนนะออกมา กุมาร คิดว่าเราต้องทำยังไง
ไม่รู้มันนอนอยู่เนี่ย มันนอนทำอะไรไม่รู้ นอนเลย
มันจะนอนนะพี่ มันจะนอนนะ
มันคงจะนอนนอนไป
มันคงไม่ทำอะไรหรอกมั้งวันเนี้ย ปกติเนี่ยมันจะหาทำร้ายคนอื่นทั่วหน้าไอ้พวกโจรป่า
มันมาทำอะไรแค่คนเดียว ไม่รู้เลยว่ามันทำอะไร นอนทำอะไรวะ มันนอนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ โอเค
นะ
มันกำลังนอนอยู่นะ
พยายามอย่าให้มันได้ยินเสียงนะกุมาร กุมารฝั่งนี้มีเสียงคนดูดิมีใคร กุมารฝั่งนี้มีเสียงคนเดิน ใครดูดิ เจอไหม เจอไหม เจอเปล่า
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
เนี่ย เดินดูหมอผี
ไม่บอกพี่เหรอ
มันกำลังเดินไปไหนไม่รู้ มันเดินไปหาไอ้โจรป่าแน่เลย
น่า ใช่นะมันเดินไปทางเดียวกัน แมงวันจะจัด
มันเดินไปหาไอ้โจรป่าแล้ว
เสียงเนี่ยมันเหมือนมันเดินอยู่แถวๆตรงนั้นนะ
นั่นมันเดินไปหาหมอผี แล้วหมอผีมันเดินไปหาไอ้โจรป่านี่ ไปเลยมันเดินไปหาไอ้โจรป่า
มันเข้าไปหาโจรป่านะ
นั่นมันจะสั่งงานไอ้โจรป่าแน่เลย
เร็วอยู่ อยู่นี่ไงโจรป่า
เฮ้ย เจ้ากูทำไม เจ้ากูทำไม
มันหาเรื่องโจรป่าวะ
มึงมาทำอะไรนี้
กูถามว่ามึงใคร มึงใครเจ้ากูทำไม
กูตีมึงให้เพื่อมึงเชื่อฟังกู
กูจะฟังมึงเป็นเหี้ยอะไร
กูมาอย่างนี้กูมาขออะไรมึงอย่างนึง
ขออะไรกูไม่ทำนะ
กูจะขอให้มึงช่วยกูหาไอ้
กูทำอะไร กูไม่ทำอะไร
ผู้ชายเขาใส่หมวก เขาเป็นมีใช่ด้วย
มีเรื่องใครก็สมิงอยู่ มึงนำสมิงเหรอ
เรื่อง
มึงตายใช่ไหม
สมิงเนี่ยกูช่วยกูให้มึง
ช่วยเหี้ยมึงช่วยอะไรได้
กูให้มึงของดีด้วย แค่มึงต้องช่วยกูหาไอ้เด็กก็
ไม่ทำเหี้ยอะไรนะ
หาไอ้เด็กคนนั้น ไอ้เด็กที่ใส่หมวก
ทำไม ฮะเจ้ากูทำไม
มึงยังไม่เชื่อฟังอีกเหรอ
มึงเชื่อฟังแล้วนะ เป็นโจรป่า
กูเป็นหมอผีนะเว้ย
มีอะไรดี
กูมีปรับอะไรได้หลายอย่าง กูมีคาถา
ถ่ายเหี้ยอะไร
คาถาเตหมอ กูไล่ให้คนตายได้หมด ไล่คนกูพิเศษมึงได้
จัดการสมิงให้กูดูสิ
ที่กูให้มือของดีแต่มึงต้องช่วยกูก่อน
ช่วยอะไรช่วยอะไรบอกมา
ช่วยหาผู้ชายคนที่ใส่หมวกแล้วมันมีเด็กด้วย ต้องการมันช่วยมึงกับกูช่วยกันฆ่ามัน
อยู่ที่ไหน
มันหมายถึงใครวะกุมาร
มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
กุมาร มันหมายถึงใครวะ
เอาตัวมาก่อนไอ้สัส
เขาถึงพวกเรา
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวก็เจอแต่มึงต้อง
นะ เหมือนมัน
ไอ้หมอพี่มาสร้างงานไอ้ตุนป่าให้เราให้มันมาจัดการเรา
ช่วยกูหาด้วย ที่กูจะ ให้ของดีมึง
ทั้งสองคนเลย
ที่สำคัญเลย
มันบอกว่าเหมือนมันบอกว่ายังไงนะเมื่อกี้
มึงที่อะไร
ให้
มึงเรื่อง
ไอ้จนป่า
เดี๋ยวมึงได้ล้างแค้น
มาจัดการเราสองคนอะ
มันบอกมีเด็กคนหนึ่งกับ
ล้างแค้นนะเรื่องกันเอง
คนโตคนหนึ่งนะ
แน่นอน แต่มึงต้องช่วยกูหาไอ้คนที่ใส่หมวกก่อนที่มันมีเด็กด้วย
มันจะให้ไอ้จนป่าจัดการเราอะ
ใส่หมวกสีขาว
เยอะไปแล้วไอ้หมอผี
มันทำใส่กู
เฮียยังไม่มาพี่ โต๊ะกูเนี่ยกูยังไม่ให้มึงเลยสัก
กูโต้มึงเพื่อมึงกูใจให้มึงช่วยกู
จนป่ามันไม่ช่วยไอ้หมอผีด้วย
เฮ้ยกูไอ้สัส
มึงยังไม่เชื่อฟังกูเหรอ
ไอ้แก่
มึงเชื่อฟังกูดิ กูให้มึงของดีได้เลย แค่มึงต้องเชื่อฟังกู
มึงไม่เชื่อฟังอะไรนะตอนเนี้ย
มึงได้ล้างแค้นเสื้อจะมึงแน่นอนแต่มึงต้องช่วยกูก่อนที่จะช่วยมึง
บอกมาไอ้เสือสมิงอยู่ที่ไหนบอกมาก่อน
มันอยู่ทิศใต้ มันน่าจะหาอะไรกินอยู่แถวโน้น มันเริ่มหาคนหากินแล้ว
ไอ
กูพูดจ้ริง
หมอผีมัน
ของดีอยู่ไหน
บอกเราไปฆ่าคนด้วย
เดี๋ยวกูให้ มึงได้ล้างแค้นแน่นอน
เรายังไม่ได้ฆ่าคนเลย
เดี๋ยวกูให้มึงมีวิชาด้วย แต่มึงต้องดูแลอย่างดี
กุมารเป็นไงบ้างกลัววะ
บอกตำแหน่งมาว่าเด็กมันอยู่ไหนไอ้คนที่มันใส่หมวกอะบอก
กลัวพวกนั้นปะ
ไม่กลัว
มาดิ
ฮะ
ไม่กลัว
มันได้น่าอยู่แถวนี้แหละ
ไม่กลัว พร้อมสู้ป่ะทุกวันมา
ว้าว
สอง
ยืนยัน สงสัยมันอยู่น่าจะอยู่แถวนี้ มันน่าจะแอบดูพวกกูอยู่
กลับไปก่อนกูหาให้สัตว์มาคนดีในมึงเนี่ยกูจะจัดการ
เมื่อกี้เหมือนมันจะรู้นะว่าพวกเราอยู่แถวนี้
เออ
สัตว์มึงจะไป
เดี๋ยวกูให้
ไม่กลัว
แน่นอน
รบกวนเวลานอนกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูให้มึงคืน ความดีไม่ดีไม่อยู่ในโลก
มึงมารบกวนเวลานอนอยู่นะ มึงยากมากมึงไอ้สัตว์
เรื่องนอน เรื่องนอนมันนอนได้หลายเวลา
หมอผีเหี้ย
แต่ช่วยกูค้าไอ้เด็กคนที่ใส่หมวกก่อน
รักษาเหี้ยไอ้สัตว์
มันมีเด็กด้วย เด็กแต่เด็กคนนี้มันมีพลัง มันมีคาถา กู มึงมีกระถากูทำลายมันไม่ได้ดิ ไอ้เด็กคนที่ใส่หมวก มันก็อยู่ข้างมัน
ไปเลยไอ้สัตว์คนมากไอ้เหี้ยไป
ไม่ได้ เรือไม่ไป
กลับพิมไป กูจัดการเองไอ้สัตว์ไปพกของดีมาให้กูด้วยไป
มึงจัดการได้ไง
เอาไปเอาของมาให้กูด้วย
มันมี เดี๋ยวมึงก็โดนแทงอีก
พกอาวุธให้กูด้วยนะไอ้สัตว์
มันมีนี่แล้วเจ๊คือเรื่องมันมีพลัง ไม่ใช่พลังหรอกวิชา
ขออาวุธที่โคตรสมิงได้ไอ้เหี้ย
มันมีวิชา
มึงได้ยินกูไหมไอ้สัตว์ไอ้หมอผี
เออ
มึงเอาอาวุธมาให้กูด้วย
ก็ได้ ถ้ามึงไม่ทำตามกู กูจะสาปแช่งมึง
ลุงมันจะแลกของกันนุ
ฮะ
กูหาให้ไอ้เหี้ยมึงกลับไปเลย
มันจะแลกของกัน
มันจะแลกของมา
เออ
ไอ้จนป่ามัน
กูหาให้
จะให้ไอ้หมอผีเอากระถาไปให้มัน
กูหาให้อยู่ได้อยู่แล้ว
แล้วมันก็ จะจัดการเรา
โอ้ยสัตว์เอ้ยคนกำลังจะนอนไอ้เหี้ย แต่หลังกูสัตว์
เออ
มาข้างนอก
อย่าบอกนะมันเดินลงไปด้านล่าง
นั่นมันดีนะ มันเดินไปลงไปแล้ว ฉันปั๊มน้องนะ
คิดว่าไหวไหมถ้ามันมา
ปล่อย
ยังไงแบบ
ก็ไปหาไอ้เด็กสองคนนั้นเลย เหี้ย ต้องได้ของดี
กุมาร
มึงได้ของดี
พร้อมแค่ไหนโชว์หน่อยดิ
ไปหาเด็กสองคนนั้น
นี่ มันเหมือนมันจะออกตามหาพวกเราแล้วอะ มันเดินไปดูแล้ว มันกำลังออกตามหาพวกเราแล้ว
มันออกตามหา มันออกไปตามหาเราอยู่ข้างบนนั่นแต่เราไม่ได้อยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่าง
ฮะ
เราไม่ได้อยู่ข้างบนแต่เราอยู่ข้างล่าง
มันยังไม่รู้นะว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันมาทางนี้อะกุมาร
ก็จัดการมันเลย
ยังไง
ต่อยมันเลย
<coughs> มันจะเดินไปฝั่งนู้นละ
มันเดินไปฝั่งนั้นแล้ว